สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะทุกคน แล้ววันนี้เราก็ไปคิดคอนเทนต์ไอเดียแปลกๆใหม่ๆมาอีกแล้วนะทุกคน ก็คือเนื่องด้วยทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะ ที่แบบว่าเป็นการทำบั๊กเล่นเป็นตัว เอ็น พี ซี ในเกมซากุระนะ ถ้าใครไม่ดูเนี่ย คลิกไปที่ตัว ไอ ได้เลยนะ เราทิ้งไว้ให้แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็แต่งมาอยู่ในธีมเป็นแบบว่าคุณตำรวจใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องมาทำตัวผู้ชายแน่ๆใช่ไหม เออ แล้ววันนี้คนที่เราจะมาทำก็คือผอ.นั่นเองนะผอ.ผอ.หยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุดเดี๋ยวนี้เลย เออ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสอนทำ เราจะมาเล่นเป็นตัวผอ.หนึ่งวันกันทุกคน จะเป็นยังไงถ้าเราเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งวัน มาดูซิว่าการเป็นผอ.เนี่ยทำอะไรบ้าง อันดับแรกก็เปลี่ยนชุดให้เขาก่อนนะ อ่ะหาชุดก่อน เอาใส่สูทไปแล้วกันนะทุกคน นี่ใส่สูท อ่า แล้วก็ทำบั๊กปกติเลยที่เราเคยทำนะ นี่นะ ก็ไปดูกันได้นะทุกคน เออ เราทำคลิปสอนไปแล้วนะ ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรให้มันดีนะทุกคน นี่นะ เปลี่ยนตรงนี้เลย เอาเป็นชุดอะไรดี ใส่สูทแล้วกันนะทุกคน เห็นไหม ก็จะกลายเป็นผอ.แล้วนะ เปลี่ยนสีสูทหน่อย เอาเป็นสีอะไรดี สีนี้แล้วกัน เออ ก็โอ้โห หล่อเท่มากเลยครับผอ.เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็เป็นผอ.แล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็นร่างที่ไร้วิญญาณ <laughs> ร่างไร้วิญญาณของฉันเองนะทุกคน ดูสิ เออ หัวหายไปไหนไม่รู้เหลือแต่คอกับร่างนะทุกคนนะ ปล่อยมัน ปล่อยมันไปนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ฉันก็เป็นผอ.แบบเต็มตัวแล้วนะ แต่ว่าฉันจะเดินไปโรงเรียนเหรอ ไม่ได้นะ ฉันจะวิ่งไปโรงเรียนไม่ได้นะทุกคน เอาอะไรดีทุกคน เอารถอะไร แลมโบไปเลยทุกคน มา เรามาขับแลมโบกินี่กันเถอะทุกคน ฉันอยากจะเป็นผอ.ที่รวยที่สุดในย่านนี้นะ เพราะว่ามันมีอยู่โรงเรียนเดียวนะทุกคน เออ แล้วก็มาเปลี่ยนสีรถก่อนนะ ผอ.ชอบสีรถอะไร วันนี้ใส่ชุดสีอะไรเนี่ย สีน้ำเงินใช่ไหม เออ ใส่ชุดสีน้ำเงิน เพราะฉันจะเปลี่ยนรถเป็นสีแดงนะ อุ้ยแดงนี้ก็เท่นะทุกคน มันออกแบบแนวน้ำตาลอะ อุ้ยสวยมาก โอเค เปลี่ยนรถเป็นสีน้ำตาล จบ โอเค เออ ก็มีความที่มันตัดกับชุดเรานะทุกคน เป็นนักธุรกิจนะ ไม่ใช่นักธุรกิจสิ เป็นแนวแบบสไตล์นักธุรกิจอะไรอย่างนี้นะทุกคน แต่เราเป็นผอ.โรงเรียนนะจ๊ะ มาถึงโรงเรียนที่ต้องมาทำงานแล้ว ผอ.เนี่ยจะไม่มาเดินรอบๆโรงเรียนเหมือนที่เคยเห็นกันแล้วนะทุกคน ผอ.เนี่ยจะเข้าไปทำงานในห้องแอร์นะ เออ นี่ นี่ก็เป็นรถผอ.เอง อันนี้ก็เป็นโรงเรียนที่เราจะต้องมาทำงานกันนะทุกคน เป็นโรงเรียนของผอ.เอง นี่ฉันเป็นผอ.แล้วนะ เออ ฉัน ฉันใส่สูทโคตรเท่เลยบอกเลย เป็นผู้บริหารนะนะ อืม ไหนแวะมาที่ห้องพักครูก่อนดีกว่าทุกคน ห้องพักครูเนี่ยมีคุณครูคนไหนอู้งานบ้าง เออโอ้โห ห้องพักครูเหรอคุณครูอยู่สี่คนนะ เพราะว่าเขาน่าจะไปสอนเด็กๆกันหมด แต่ว่าการเป็นผอ.เนี่ย เราจะอยู่ในห้องแอร์เฉยๆไม่ได้นะทุกคน ต้องมาตรวจความเรียบร้อยของโรงเรียนด้วย เออ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีประชุมตอนเย็นนะ ฉันก็เลย รอดูว่าคุณครูคนไหนเนี่ยตั้งใจสอนเด็กนักเรียนบ้าง อันนี้เป็นห้องสมุดนะ เฮ้ย ห้องสมุดไม่มีบรรณารักษ์คอยดูแลเลยอะ แบบนี้ฉันต้องไปหาครูมาประจำจุดแล้วล่ะ อุ้ยคนนี้เลย เขาใส่ชุดที่แบบฉูดฉาดสีเหลือง ดูแบบสวยงามดีนะทุกคน อ่ะ แล้วก็จะกดคุยกับเขาไปแล้วกันนะ อ่า ตามฉันมา ฉันมอบหมายหน้าที่เธอให้ไปเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด ได้เลยค่ะผอ.ดิฉันยินดีเลยค่ะ เออ ตามฉันมา ฉันเป็นผอ.ของโรงเรียนนี้ ฉันจะสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้นะ ห้ามขัดใจฉัน ตามขึ้นมา ห้องสมุดไม่มีคนดูแล ถ้ามีเด็กๆมาใช้หนังสือ แล้วแอบเอากลับบ้านเนี่ยจะทำยังไง หรือถ้าหนังสือเสียหายเนี่ย ใครจะดูได้บ้างนะ เออ แล้วต้องมาคอยตรวจตาดูความเรียบร้อยของห้องสมุดด้วยนะ นี่เลยทุกคนดูดิ สมุดเยอะมาก อ่ะ เธอไปยืนประจำจุดตรงนั้นได้เลย เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็มีคุณครูบรรณารักษ์คอยดูแลห้องสมุดแล้วนะ ทีนี้ก็เป็นเรียบร้อยไปอีกแล้วนะ ก็คือเป็นห้องสมุดที่เรียบร้อยไปหนึ่งห้องนะ เดี๋ยวไปตรวจความเรียบร้อยกันต่อ อ่า ตรงนั้นเป็นชั้นเรียนของชั้นมสอง อืม เด็กๆน่าจะไป เรียนพวกที่โดมหรือว่าเรียนนอก นอกแบบว่านอกตึกเรียนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้าง อันนี้เป็นโรงอาหารนะเนี่ย นี่ชั้นบน ชั้นบนนี่เป็นชั้นสามนะ นี่ก็เป็นชั้นสาม ชั้นสามใช่ปะ ชั้นสามหรืออะไร อืม ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่เป็นห้องศิลปะใช่ไหม นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพามาดูดีกว่าทุกคน ก็จะเป็นห้อง ห้องนี้เป็นห้องประชุมนะทุกคน นี่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผอ.มีประชุมด้วยนะตอนเย็นนะทุกคน เออ เดี๋ยวเรามาประชุมห้องนี้กัน ห้องคอมน่าเข้าจริงๆเลย อุ๊ย ผอ.มา เด็กๆ ทำความเคารพผอ.ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะผอ หนูกำลังตั้งใจทำงานอยู่นะคะ
เออ ดีมาก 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 เจ๊หัวเขียว ดีมากเลย ดีมากเลย ตั้งใจทำงานนะ อ้าว อ้าว เอาเหรอ จบคลาสเรียนแล้ว แยกย้ายกัน โอเค เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งห้องเรียนที่แบบว่ามีเด็กๆตั้งใจเรียน เออ เออ ดีมากเลย เด็กๆ ตั้งใจเรียนนะ นี่ โอ้โห คุณครูครับ ผมหิวข้าว นี่คุณครู ผมหิวข้าวนะครับ คุณครูน่าจะเป็นครูที่สอนทำอาหารนะทุกคน เออ เราหิวข้าวไม่ไหวละ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามากินพร้อมกับเด็กเลยนะ เออผอคะ เดี๋ยวรอทานปลายักษ์นะคะ ทุกคน อันนี้คือปลายักษ์นะ ปลาที่แบบว่าใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเอาทุกคน ปลากินหัวผอแล้ว อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลาสเรียนทำอาหารนะทุกคนดูมีปลาตัวใหญ่มากกำลังนอนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมากินข้าวกับเด็กๆด้วยนะ เออ กินข้าวเสร็จแล้วก็นี่เลย เห็นไหม เอาทานได้หรือยัง ยังทานไม่ได้อีกนะเนี่ย โอ้ยผอหิวมากเลยอะ เด็กๆผอขอนั่งร่วมโต๊ะด้วยนะ อ้าว เฮ้ยทุกคนเราทานไม่ได้ อ่า เดี๋ยวทานก่อนนะทุกคน อ่า เดี๋ยวผอจะมานั่งตากแอร์เย็นๆ เพื่อจะรอประชุมตอนเย็นนะทุกคน นี่ห้องผอเองเป็นไง เออ ห้องนี้ก็น่าจะมีชาวเมืองซากุระหลายๆคนน่าจะเคยเข้ามาแล้วนะ เป็นห้องของผอเองเป็นไงล่ะ มีถ้วยรางวัลมีแชมป์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เป็นฝีมือของเด็กดีเด็กเด่นกันทุกคนเลยนะ เออ เก่งกันทั้งนั้นเลยเนี่ย คว้าถ้วยรางวัลมาให้โรงเรียนได้นะเนี่ย อ่า ทุกคนเดี๋ยวเรารอเวลาดีกว่านะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวมีประชุมนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะ ผอ.ก็ประชุม เอ่อ ประชุมกับคุณครูท่านอื่นนะทุกคน มีเรื่องประชุมมากมายนะ นี่เป็นไง ชีวิตหนึ่งวันกับการเป็นผอ.นะ ถ้าใครชอบเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lodi Sakura ด้วยนะ เดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์แปลกๆ แล้วรอชมคลิปใหม่กันได้เลยนะทุกคน เออ เพื่อไม่พลาดความสนุกนะทุกคน บ๊ายบายจ้า